ใครนะครับที่ตื่นมาแล้วง่วงแล้วไม่อยากทำอะไรงัวเงียนะครับผมมีสินค้าอันหนึ่งมาแนะนำครับอยากรู้แล้วใช่ไหมนะครับ ปุ๊บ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 นี่ครับผมกาแฟ PK Coffee ครับ เป็นกาแฟนะครับปรุงรสชนิดผงนะครับผมตาคุณอัชราพรผู้ทองนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีอะไรบ้างอ่ะแน่นอนครับมีกาแฟครับ กาแฟ 15 ซองนะครับผมเป็นกาแฟอาราบิก้านะครับ น้ำตาล 0% นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันครับ มาดูกันดีกว่าปึ๊บ โอ้โห มาครับมานับกันครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
หนึ่งซองครับก็มี 15 กรัมนะครับ เป็นกาแฟ PK นะครับผม กาแฟอาราบิก้านะครับ น้ำตาล 0% นะครับ เหมาะสำหรับคนที่คุมอาหารนะครับผมนี่ แล้วเรามาชิมกันครับ แก้วมา ช้อนมา
เดี๋ยวเรามาฉีกชงเลยนะครับผมนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ไปแล้วใส่แก้วไปแล้วนะครับ
น้ำร้อนมา
เทลงไปเลยครับนี่ โอ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอม นะคนนะครับ นี่คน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  อ่ะ ร้อน <laughs> เอามา เข้มข้นครับผมอย่าลืมนะครับกาแฟ PK นะครับผมกาแฟอาราบิก้าน้ำตาล 0% นะครับเป็นกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตาอัชราพรนะครับผม ราคานะครับ299เท่านั้นครับผมไปกดที่ TikTok ได้นะครับอย่าลืมนะครับกาแฟ PK ครับ